คำท้ายๆเมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่าการเปิดผับบาร์คาราโอเกะก็คงต้องเลื่อนกันไปก่อนก็ขออภัย
อืม ค่ะ
ก็ขอให้เข้าใจ
ค่ะ
ปัญหานะ
ใช่ค่ะเพราะ
อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องของการเยียวยาผับบาร์คาราโอเกะก็จะนำเข้าครม.ในเร็วๆนี้
แน่นอนค่ะน่าจะชัดเจนตรงนั้น
ดังนั้นเราจะไปกันที่คุณสุชาติ ชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
จะเยียวยากลุ่มนี้อย่างไรเขาถามหามาพอสมควรนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะต่อสายไปที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติค่ะ
ขณะที่ ท่านนายกบอกว่าเลื่อนการเปิดผับบาร์คาราโอเกะแต่ก็จะมีมาตรการเยียวยากำลังจะเอามาตรการเยียวยาเข้าครม.เร็วๆนี้
ใช่ ค่ะ
ในวันเดียวกันกับที่ท่านนายกประกาศอย่างนั้นรมว.แรงงานเสี่ยเฮงคุณสุชาติก็ประกาศเช่นกัน
อืม
ประกาศว่ากำลังเขย่าแพ็กเกจเยียวยา
ใช่จัดแพ็กเกจเยียวยาให้ผับบาร์
คนทำงานกลางคืน
ใช่ค่ะ
คนทำงานกลางคืน
เพราะฉะนั้นจะได้อะไรบ้าง
บ่ายวันนี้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 
บ่ายสอง
คุณสุชาติบอกว่าก็ได้นัดหมายให้ตัวแทนของคนทำงานกลางคืนเข้ามารายงานเข้ามาส่งการบ้านเรื่องข้อมูลจำนวนคนที่ต้องการขอรับการเยียวยา
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไปถามกันนะคะที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติ ชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับผมสุชาติ ชมกลิ่นครับ
ครับบ่ายวันนี้กลุ่มที่จะมาส่งการบ้าน คุณสุชาติจะประกอบด้วยกี่กลุ่มเป็นตัวแทนกลุ่มไหนกันบ้างครับ
ค่ะ
ส่วนมากนะฮะคุณดนัยวันที่ประชุมกันเมื่อย้อนกลับไปวันที่ที่แล้วเนี่ยเขามาทุกกลุ่มนะครับแต่เขาส่งตัวแทนมาอย่างพี่ธเนศเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของศิลปินนะครับแล้วก็กลุ่มของพวก
ค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารสมาคม
ครับ
ผับบาร์
ครับ
แล้วก็มีส่วนของบริษัทนักดนตรีที่มีผลกระทบเช่นแกรมมี่หรือ RS ก็ส่งตัวแทนมานะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ทุกกลุ่มเลยอืม
ครับครับครับแต่คราวนี้บ่ายวันนี้ที่จะมาพบมาส่งการบ้านคุณสุชาติเรื่องจำนวนคนที่จะขอรับการเยียวยาเนี่ย
ครับ ครับ
เขา จะมากันขนาดไหนเนี่ยบ่ายวันนี้
เขาก็ส่งตัวแทนมาน่าจะประมาณสัก10 กว่าคน20 คนเหมือนเดิมแต่ว่าผมเรียนคุณดนัยคุณหมอรัตน์ว่าจริงๆแล้วการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยมันจบในเบื้องต้นในหลักการแล้วว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้สั่งการกำชับให้ผมดูแลอย่างเต็มที่แต่มันติดตรงที่ว่าการที่เราจะทำเรื่องเข้าเสนอ
ครับ
สภาพัฒน์ในการใช้กลั่นกรองเงินกู้เนี่ยมันต้องมีตัวเลขในการจำนวนเงินว่ากี่แสนคนหรือเท่าไหร่กี่คนใช้เงินเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้หลักการมาที่ผมประชุมเนี่ยด้วยความที่ทางตัวแทนทุกท่านเขาก็พึงพอใจก็คือว่าเราต้องเยียวยาเช่นนายจ้างเนี่ยในติดผับบาร์ร้านอาหารนะฮะคุณดนัยคุณมรัตน์
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะต้องมีใบประกอบอาชีพอยู่แล้วในเรื่องของการค้าเขาก็ใช้ในส่วนของสิทธิ์ของ
โอเค ครับ
SME ที่ผมออกนโยบายที่ท่านนายกให้ออกนโยบายช่วยเหลือ SME หัวละ 3,000 บาทนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เกิน200 คนถ้าก็มี100 คนก็ได้ 300,000 ต่อเดือน3 เดือนก็ 900,000 ในส่
โอเค
อืม
วนนี้จ่ายให้นายจ้าง
โอเค โอเค
ค่ะ
แต่ส่วนของลูกจ้างที่อยู่ในระบบมาตรา33เราก็ให้ประกันสังคมเนี่ย
อืม
เอาคำสั่งสบคมาล้อ ออกระเบียบในการช่วยเหลือเยียวยา
อ๋อเพื่อจ่าย
ครับ
50% เหตุสุดวิสัย
ค่ะ
อืม
ขาหนึ่ง ตัวนี้ขาหนึ่งเราก็จะขอในส่วนของเงินกู้
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเรากำหนดตัวเลขไว้ประมาณสักกรอบเดิมประมาณสัก 5,000 อย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนตอนที่เราจ่ายมาตรา 40 นะครับ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยลูกจ้างในระบบมาตรา 33 ก็น่าจะได้สองขา
สองเด้งสองต่อสองต่อใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับ
ต่อแต่ในส่วนของมาตรา
ค่ะ
40 เนี่ยมันเป็นประเด็นคือว่า เราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าท่านอาชีพ เกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนศิลปินเนี่ยอาจจะโอเคมีการรับรองกันได้
ครับ
แต่ธุรกิจที่เกี่ยวพวกคนขับรถส่งนักดนตรีเนี่ยตรงส่วนนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เลยต้องขอให้สมาคมเนี่ยเขามีสมา
อืม รับรองแทนอืม
ชิกทุกทั้งประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้เขารวบรวมตัวเลขมาว่าในส่วนนี้มีประมาณเท่าไหร่และ 65 ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
จะต้องทำยังไงเพราะว่ามันจะกลับไปเหมือนเคสแท็กซี่อะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งพรบมาตรา 40 เนี่ยไม่สามารถที่จะคนอายุเกิน 65 สามารถสมัครได้ไอ้ส่วนนี้ผมก็ได้ประสานกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วว่าอาจจะให้ท่านทางกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานที่จะจ่ายเหมือนกับตอนแท็กซี่ที่กระทรวงคมนาคมจ่ายแทนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อใช้กรณีเดียวกันนะ
คล้ายๆกัน
ครับ
คนที่เกิน65อืม
ครับ
ครับ
สรุปอีกกันอีกทีนะครับเราอาจแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1 ก็คือนายจ้างกลุ่มที่ 2ก็คือลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะมาตราไหนก็แล้วแต่
ค่ะ อืม มาตรา 33 อืม
และกลุ่มที่3ก็คือลูกจ้างที่อยู่นอกระบบประกันสังคมเลย
มาตรา40 อืม
ไม่อยู่มันสักมาตราเดียวก็จะเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะฮะกลุ่มของนายจ้างจะได้เงินเยียวยาจากกองทุนประกันสังคมตามจำนวนลูกจ้างของตัวเองถูกไหมฮะ
อืม
การเยียวยา SME ใช้เงินกู้รัฐบาลไม่ใช้เงินกองทุนกันคงไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่เงิน
อ๋อเงินกู้หมดเลยเหรอ
เป็นเงินช่วยเหลือในรูปของเงินกู้ใช่ไหมฮะ
ผมแยกนี้ นายจ้างเนี่ยได้เงินโครงการรัฐบาลที่ช่วยเหลือ SME ครับที่มีอยู่มาสัก
อ๋อ
3-4 ล้านรายที่เป็นอยู่ในธุรกิจ SME
ฮะ
ผม ขอโทษทีครับมีประมาณลูกจ้างนายจ้างประมาณ 394,000 รายแต่มีลูกจ้างที่ครอบคลุมอยู่ประมาณ4 ล้านคน
ครับ
ไอ้
4ล้าน
ครับ
ส่วนนี้รัฐบาลได้ออกนโยบายไปแล้วครับว่าช่วยหัวละ
คน
3,000 3 เดือนใช้เงินกู้กันกองในส่วนของเงิน 500,000 นะครับ
อ๋อครับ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 
ส่วนลูกจ้างเนี่ยสองขาขาแรกเนี่ยใช้เงินกองทุนได้เพราะมันติดการเยียวยาเหตุสุดวิสัย
ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกขาหนึ่งก็จะขอส่วนเงินกู้มาเพิ่มเติมเพื่อให้อยู่ได้
ครับ
ให้ได้มากขึ้นนะครับนะฮะ
ครับ ครับครับครับทีนี้ ลูกจ้างในระบบประกันสังคมก็จะแบ่งกันไปอีกก็คือตามมาตรา33ตามมาตรา40อันนี้ได้2ขาได้2เด้งเหมือนกันใช่ไหม
มาตรา 40 เนี่ยเขาไม่สามารถใช้เงินกองทุนเพราะว่าเขาเป็นการฝากเงินจ่ายเบี้ยเพื่อสะสมเขาไม่ได้จ่ายเงินตรงที่จ่ายเนี่ยมันแค่เดือนละประมาณ150หรือ300เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถที่เอาเงินตรงนี้ไปใส่ตะกร้าของ การกองทุนว่างงานหรืออะไรได้
อ๋อครับครับเข้าใจ
มันก็เหมือนอยู่ตัดมาอีกกลุ่มนอกอืม
เข้าใจเข้าใจ มาตรา 40
แต่กลุ่มนี้ฮะพี่ดนัยคุณอมรรัตน์
ฮะ ฮะ
มันมีเคสอยู่เคสหนึ่งว่าตอน 29 จังหวัดที่สอบคำสั่งสบคที่ท่านนายก
ครับ
ให้ผมเยียวยาอยู่ช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ผมมีตัวเลขมาตรา 40 ซึ่งมาสมัครกันช่วงนั้น 29 จังหวัดประมาณ
ครับ ครับ
23,000 คน
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือก้อนแรกที่ผมมีตัวเลขแล้วแ
โอเค
ค่ะ
ต่ผมยังไม่รู้จังหวัดอื่นๆอีกนอกเหนือจาก 29 จังหวัดเนี่ยฮะ
อันนี้ให้ครอบคลุมทั่วประเทศใช่ไหมคะกรณีนี้ใช่ไหมคะ
โอเค
มันถ้าเป็นคำสั่ง
ต้องได้ทั่วประเทศไม่ใช่แค่ 29ถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะธุรกิจผับบาร์คืนเปิดไม่ได้ทั้งประเทศ
อืม
โอเค
มันต้องดูแล
น่า
ครับ
ให้คนประเทศที่ท่านนายกสั่งการไปครับ
ครับ ครับครับสรุปก็คือตามมาตรา
ค่ะ
33 จะได้2เด้งตามมาตรา 40 ก็จะได้เด้งเดียวก็คือเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาจากรัฐบาล
ค่ะ
รัฐบาล
ที่จะจัดให้นะฮะ
อืมเท่านั้นอืม
ในเบื้องต้นเห็นบอกว่าไอ้เงินเยียวยาก้อนที่จะมาจากรัฐบาลซึ่งจะไปแบ่งมาจากไอ้เงินกู้500,000 ล้านนั้นนะครับ
ครับ
จะจ่ายให้หัวละ 5,000 ไอ้เจ้า 5,000 เนี่ยครั้งเดียวแล้วจบหรือเปล่า
ผม
ครั้งเดียวหรือกี่เดือนอืม
คือผมคุณใจคุณหมอรัฐว่าตอนเนี้ยสถานการณ์คือคำสั่งศบคให้แล้วเนี่ยให้ยืนวันที่ 16 มกราคมก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในการที่จะเปิดได้เราก็จ่ายเดือนหนึ่งก่อนถูกไหมฮะ
ณตอนนี้
ห้า
แต่ผมท่านนายกก็สั่งการผมมาแล้วเมื่อที่แล้วว่าถ้ามันมีการ
อ๋อ
สมมติ worst case
เลื่อนอีกอืม
สมมติถ้ามีการเลื่อนก็ต้องจ่ายครับแต่ว่ามันก็มีกลับกันว่ามันอาจจะเปิดเร็วได้โดยการบางธุรกิจบางอย่างเช่น
เปิดไม่ได้
โอเค
ร้านอาหารในโรงแรม
ห้า
สาพักหรือต่างๆหรือจะเป็น เกี่ยวกับ ในส่วนของการแจ้งหรือต่างๆที่เขาเล่นได้ก็
ห้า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 ครับ
จบไป
ครับ โอเคในเบื้องต้นก็คือ ช่วยไปก่อนเดือนหนึ่งเป็นจำนวน
ใช่
5,000 บาท
ครับ
ในเบื้องต้นนะฮะในเบื้องต้นโอเค
ครับ
แต่คราวนี้จะมีลูกจ้าง ธุรกิจกลางคืนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งอยู่นอกระบบประกันสังคมเลย
อืม
มาตรา 40 ก็ไม่ได้อยู่นะฮะกลุ่มนี้เราสามารถดูแลได้ไหม
ก็ เปิด นะฮะผมจะต้องเปิดให้เขาขึ้นลงทะเบียนนะฮะ
อ๋
อ๋อเป็นอีกเคส
ลงทะเบียน
อ
พิเศษมาเพิ่มลงทะเบียนใหม่ใช่ไหมคะเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์
เพิ่ม แต่ว่าการลงทะเบียนครั้งเนี้ยเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงเป้าหมายเราก็เลยให้ทางคุณธเนศกับทางสมาคมต่างๆ
ห้า
เป็นคนรับรอง
ช่วยการันตีรับรองมาผม
อ๋อครับ
อ๋อถ้าจะส่ง list รายชื่อใช่ไหมสมาพันธ์หรือสมาคมที่เกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนเนี่ยต้องรับรองมา
ใช่ใช่ครับแต่ศิลปินตลกอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องมีสมาคมของเขา
อ๋อครับ
นะครับ
อืม
ครับครับครับอย่างเช่นตลกคาเฟ่ตกงานสมาคมตลกคุณต้องรับรองคนของ
ใช่
ว่าเนี่ยเป็นทำตลกจริงๆ
คุณมาสมาชิกของคุณมาประมาณนั้น
ใช่เพราะว่าผมกลัวการจ่ายเงินไม่ตรงเป้าหมายแล้วมันจะทำให้เราหยุดเราไม่มีเส้นการกำหนดนะครับ
โอเค ครับ ครับ ครับครับเมื่อรับรองมาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนมาตรา 40 ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
เมื่อลงทะเบียนมาตรา 40 เสร็จก็จะรับไปก่อน1 เดือน 5,000 บาทนะฮะ
พอผม คุณทนายคุณมรัตน์พอผมได้ตัวเลขวันนี้วันบ่ายสองใช่ไหมครับ
ห้าห้า
ผมก็จะรวมตัวเลขประมาณการหมดนำเสนอสู่สภาพัฒน์เลขาสภาพัฒน์
โอเค
ซึ่งทางเลขาสภาพัฒน์ก็จะนำเข้าสู่คณะกลั่นกรองเงินกู้ แล้วก็นำเข้าสู่เสนอคณะรัฐมนตรีไม่ต้องเข้าสบส
ครับ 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 ครับ
อาทิตย์หน้าเลยไหมคะเข้าครม.ได้เลยไหมคะคลอด
คือตัวเลขวันนี้ขอตัวเลขแล้วก็หลักการในการรับรองเท่านั้นเองฮะ
อนุมัติเลยไหมคะ
โอเค
อ๋อ
ครับครับ สุดท้ายเลยนะฮะ ในการบริหารจัดการมันต้องมีการ
ครับ
จำลองสถานการณ์จำลองสถานการณ์ว่าจำนวนลูกจ้างที่เราจะต้องจ่าย ทั้งในส่วนที่จ่ายจากเงินกองทุนประกันสังคมและจ่ายจากเงินกู้500,000 ล้านนั้น จะมียอดสักกี่คนครับ
ผมประเมินอยู่มาสัก200,000 คนนะถ้าเกิด 5,000 ก็สมมติมาตรา 40 นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ประมาณสัก1,000 ล้าน
พันล้าน
ผมว่ามันก็ยังคุ้มค่ากว่าถ้าเปิดไปแล้วถ้าเกิดคลัสเตอร์มาแล้วมันใช้เงินมากกว่า1,000
200,000
ล้านนะฮะ
โอเคเข้าใจเข้าใจในเบื้องต้นเราประเมินว่ามาตรา
อืม
40 น่าจะมี 200,000 คนคูณด้วยคนละ 5,000 บาทไปก่อน ถูกไหมฮะ
ครับครับใช่ฮะ
ก็จะใช้เงินสักพันล้านนะฮะ
พันล้าน อันนี้แค่เดือนเดียวใช่ไหมคะเยียวยาเดือนเดียวนะ
เดือนเดียวนะเดือนเดียวเดือนละพันล้าน
เดียวครับ ครับ
เออ
คิดว่ามีแค่ 200,000 คนเหรอฮะ
ผมคิดว่ามีเท่านี้เพราะว่าอะไรไหมเพราะ29 จังหวัดตอนนั้นที่ผมไม่ขึ้นทะเบียนมาตรา 40 เนี่ย
ค่ะ
29 จังหวัดคือจังหวัดที่หนาแน่นทั้งนั้นเลยยังมีแค่ 29,000 เอง
โอเค
นะฮะ
อ๋อ 29,000อืม
ครับครับ คำถามก็คือถ้าเป็นลูกจ้างที่เป็นชาวต่างด้าว มาลงทะเบียนมาตรามาขึ้นทะเบียนมาตรา 40 เพื่อรับเงินช่วยเหลือได้ไหม
ไม่ได้ มาตรา 40 ไม่ได้ครับคนต่างด้าวเพราะว่ามาตรา 40 เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนไทยพี่น้องคนไทยที่เป็นการฝากเงินสะสมแต่มาตรา 33 เนี่ยได้เพราะเขาส่งเงินเข้ากองทุนไง
โอเค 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 โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อืมถ้าเขาอยู่ในระบบนะอืม
ลูกจ้างต่างด้าวถ้าเขาเข้าระบบถ้าเขาอยู่ในมาตรา 33 อันนี้เขาได้ไม่มีปัญหาเขาได้
เขาได้สิทธิ์
เขาได้เยียวยาไม่เขาได้เยียวยาจากกองทุนประกันสังคมอย่างเดียวนะ
จากกองทุนประกันสังคมอยู่แล้ว แต่
ค่ะไม่ได้
เพราะ
ถ้า
5,000
เราใช้
ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่คุณทนาย
แรงงานต่างด้าวเนี่ยอืม
คือเราใช้เงินกู้ของพี่น้องประชาชนรัฐบาล
ครับครับครับเข้าใจเข้าใจ
เราไม่สามารถไปจ่ายตรงนั้นได้ครับ
ครับ ครับครับดังนั้นลูกจ้างต่างด้าวจะมาขอขึ้นทะเบียนมาตรา 40 เพื่อรับเงิน 5,000 พูดกันตรงนี้เลยว่าไม่ได้ชัดเจน
ใช่เมื่อวานผมเจอท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านก็กำชับผมเรื่องนี้ว่า
อืม
ให้ดูแล ศิลปินกลางคืนให้ครบ ทุกกลุ่มฮะผมก็บอกว่า
ห้าห้าห้า
ผมพยายามประชุมวันนี้ให้จบแล้วก็
ครับ
มาเนี่ยตัวแทนทั้ง
ครับ
นายจ้างลูกจ้างหมดเลย
ครับ ครับโอเคไอเดือนละพันล้านมันก็เฉพาะมาตรา
นะฮะ
40 ส่วนมาตรา 33 เนี่ยในส่วนของ 5,000 บาทเนี่ยคิดว่าจะมีกี่คนและต้องใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ผมเรียนคุณดนัยคุณหมอรัตน์ว่าผมประเมินว่าทั้งก้อนเนี่ยมีไม่เกิน200,000นะฮะทั้งมาตรา 33 ทั้งมาตรา 40 เนี่ยเพราะอะไร
อ๋อรวมทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเลยไม่เกิน
รวมแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้ผมเรียน
200,000
โอเคโอเค
ว่าเงินกู้ใช้ไม่เยอะเงินกู้มันก็ใช้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า
โอเค โอเค
ผมเชื่อว่าไม่ถึงคุณดนัยเพราะว่า
โอเค
ผมเปิด29 จังหวัดตอนนั้นเดือนหนึ่งมีแค่ 20,000 กว่า
โอเคครับ
อืม
นะฮะ
ครับครับคำถามสุดท้ายครับ
ครับ
เที่ยวนี้ต้องควักเงินในกองทุนประกันสังคมเนี่ยไปเยียวยาพวกมาตรา 33 ครั้งนี้นะฮะคิดว่าต้องควักอีกสักเท่าไหร่ครับ
ไม่เยอะฮะมาตรา 33 ไม่เยอะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เยียวยาตั้งแต่โควิดมาเนี่ยหลักๆเลยได้เงินรัฐบาลมาเกือบ200,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
ใช้เงินกองทุนไปแค่นิดเดียวกองทุนเนี่ยที่มีการขาดหายไปเนี่ยแค่ส่วนที่ว่าเราให้จ่ายสมทบน้อยลงแค่นั้นเอง
โอเค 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 โอเค
นะครับ
โอเคได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณสุชาติครับ
ขอบคุณครับคุณดนัยคุณปรัตน์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีสุชาติ ชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็จะผลักดันให้กลุ่มผับบาร์คาราโอเกะนะคะอย่างน้อยได้เยียวยาละเพราะยังเปิดไม่ได้
เรื่องนี้ถูกถามทุกวันวันนี้
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามันมีความคืบหน้าจึงถือโอกาสสัมภาษณ์รัฐมนตรีแรงงาน
อืม
แล้วก็ฟังจากปากของรัฐมนตรีเองก็แล้วกันเขาจะช่วยอย่างไรจะช่วยแค่ไหนเขาจะช่วยเมื่อไหร่
ใช่ พึงใจพอใจไหมก็ไปว่ากันเองแล้วกัน
ฟังกันเอาเอง